Santa Claus Rally โอกาสดีที่มีเพียงปีละครั้ง ซานตาคลอสสมัยนี้ ไม่ใช่แค่ใจดีกับเด็กๆ แต่ก็เป็นขวัญใจของผู้ใหญ่ด้วย เพราะความอารมณ์ดีของเขาทำให้ซานตาคลอส ไม่ได้บุกไปแค่ตามบ้านคน แต่ก็บุกเข้าถึงตลาดหลักทรัพย์ โดยเฉพาะตลาดหลักทรัพย์ที่อเมริกา จนเป็นที่มาของคำว่า Santa Claus Rally คำว่า Santa Claus Rally ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร จากบันทึกการเทรดของเจฟฟรีย์ เฮิร์ตพบว่าช่วงเวลา Santa Claus Rally คือช่วงเวลา5บวก2 5บวก2ก็คือ 5 วันทำการสุดท้ายก่อนสิ้นปี และ 2 วันทำการแรกของปีถัดไป รวมแล้วก็คือ 7 วันทำการ ตั้งจากปีที่แล้วมาถ้าดูที่ตลาดหลักทรัพย์บ้านเรา ก็คือช่วง Santa Claus Rally ก็จะเริ่มตั้งแต่เช้าวันที่ 24 ธันวาคม ไปจนถึงเย็นวันที่ 5 มกราคมนั่นเอง และช่วง 7 วันนี้ดียังไง จากบันทึกของเจฟฟี่กล่าวว่า 7 วันนี้เป็นช่วงเวลาที่ตลาดมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับช่วงอื่นๆของปี ยกตัวอย่างตลาดบ้านเรา Santa Claus Rally ครั้งล่าสุด เมื่อเช้าวันที่ 24 ตลาดหลักทรัพย์ดัชนี SET Index เปิดที่ 1,420 พอมาถึงสิ้นวันที่ 5 มกราคมก็ปิดที่ 1,506 จุด สังเกตก็คือปรับเพิ่มขึ้น 6.1% ถ้าใครคิดว่านี่มันอาจจะเป็นแค่บังเอิญปีเดียวหรือเปล่า เราลองมองย้อนกลับไปไกลขึ้นก็คือ 5 ปีล่าสุด ก็จะพบว่าในช่วงเวลา Santa Claus Rally ของ 5 ปีนี้มีถึง 4 ใน 5 ปีที่ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้น มีเพียง 2018 ปีเดียวที่ดัชนีในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ปรับตัวลดลง ถ้ายังคิดว่า 5 ปีน้อยไปอีก ผมลองทดสอบย้อนหลังยาวขึ้นไปตั้งแต่เปิดตลาด 2518 จนกระทั่งปัจจุบันรวมแล้ว 46 ปี พบว่าใน 46 ปีนี้ช่วง Santa Claus Rally มีถึง 31 ปี ที่ตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นและมีเพียง 15 ปีเท่านั้นที่ตลาดปรับตัวลดลง พูดง่ายๆคือในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่ตลาดปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยจากข้อมูลในอดีตคือ 67% และมีแค่ 33% คือ 1 ใน 3 เท่านั้นเนี่ยที่มันปรับตัวลง ส่วน 2 ใน 3 ของเวลาในอดีตเนี่ยมันปรับตัวขึ้น นะครับน่าสนใจนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ซานตาคลอสทำให้เราสบายใจมากก็คือว่าในช่วงวันที่ปรับขึ้นเนี่ยมันมีการปรับขึ้นตั้งแต่ 0 ถึง 5% ถึง 23 ปี และในนั้นเนี่ยเรามีอีก 10 นะครับตั้งแต่ 5 ถึง 10% เนี่ยถึง 8 ปี กลับกันปีที่ติดลบนะครับมี 14 ปีเนี่ยที่ติดลบแต่ไม่ถึง 5% และมีเพียงปีเดียวที่ติดลบเกิน 5% นะครับปีเดียวเท่านั้นเอง คือสัดส่วนในโอกาสกำไรกับขาดทุนก็ได้เปรียบแล้วนะครับขนาดของกำไรและขาดทุนดูแล้วก็ยังน่าสนใจอีกเหมือนกัน เริ่มสนใจแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดู Santa Claus Rally ในปีนี้ที่กำลังจะมาถึงกัน ถ้าเรานับตามหลักการ5+2 สิ้นปีนี้ Santa Claus Rally จะเริ่มเช้าวันศุกร์ที่ 24 ธันวาคมนะครับ ไปจนกระทั่งถึงเย็นวันพุธที่ 5 มกราคม เนื่องจากวันที่ 31 กับวันที่ 3 เนี่ยเราเป็นวันหยุดทำการ นี่เป็นช่วง 7 วันของ Santa Claus Rally ในปีนี้สำหรับประเทศไทย ยังไงก็ลองมาดูกันครับว่า Santa Claus Rally จะรักษาสถิติไว้ได้เหมือนอย่างที่หวังหรือเปล่า เทคนิคง่ายๆและดียังมีอีกเยอะ อยากรวยไม่รู้เรื่องฝากกดติดตามเลยครับ และถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่าน และก็เป็นกำลังใจให้กับทางเราจัดทำคลิปดีต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ